ด้วยปณิธานหลักของไอยราแพลนเน็ต มุ่งมั่นสร้างคุณค่าสู่สังคม ไอยราจึงมีแนวคิดที่ตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก ได้มุ่งมั่นทุ่มเทคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่เปี่ยมด้วยคุณภาพจากธรรมชาติ ที่มีข้อมูลยืนยันในทางวิทยาศาสตร์ชีวโมเลกุลที่โดดเด่น โดยนักวิทยาศาสตร์ของไอยราแพลนเน็ต มีความปลอดภัยด้วยกรรมวิธีการผลิตขั้นสูง จนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นมีเอกลักษณ์ชัดเจน และส่งต่อคุณค่าสู่ผู้บริโภคด้วยความภาคภูมิใจ ห้า มาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่ไอยราแพลนเน็ตยึดมั่น มีข้อมูลยืนยันทางวิทยาศาสตร์ มีความปลอดภัยของผู้บริโภค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพสูงใช้แล้วเห็นผล รับประกันความพึงพอใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความตระหนักต่อการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม สี่ กลุ่มผลิตภัณฑ์หลักที่ไอยราแพลนเน็ตภาคภูมิใจ iHealth กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ไอลดา กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อความสวยความงาม iBody กลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคล iEarth กลุ่มผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร iHealth ผลลัพธ์ของศาสตร์แห่งธรรมชาติ ที่ผสมผสานอย่างลงตัวกับนวัตกรรม ช่วยมอบคุณค่าของการดูแลสุขภาพอย่างล้ำลึกที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน aimmura Dietary Supplement Product aimmura สารสกัดจากงาดำเซซามีน รำข้าวสีนิลและธัญพืช ผลิตภัณฑ์ชั้นยอดจากงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ปรัชญา คงทวีเลิศ ที่ผสมสารสกัดจากรำข้าวสีนิล เข้ากับธัญพืชชั้นดี เพื่อดูแลสุขภาพที่ดีในทุกๆวัน คอลลามีน พลัส ด้วยสุดยอดนวัตกรรมใหม่ของเครื่องดื่มคอลลาเจน ที่สกัดจากปลาทะเลน้ำลึกจากฝรั่งเศส ที่ให้คุณดูดีขึ้นทุกวัน Trim Max Instant Coffee Mix กาแฟ Trim Max หอม กลมกล่อม ปรุงสำเร็จตามแบบฉบับบราซิลแท้ๆ อุดมด้วยคุณประโยชน์จากสารสกัดธรรมชาติ เซเว่น Active เครื่องดื่มไฟเบอร์รสผลไม้รวมกลิ่น mixed fruit อร่อยง่าย พร้อมสารสกัดจากธรรมชาติ เจ็ด คุณค่า รวมไปถึงจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ที่ช่วยให้คุณมีระบบขับถ่ายที่ดี วีซ่า ทางเลือกในการดูแลสุขภาพของท่านชาย ด้วยอาหารจากธรรมชาติตั้งถังเช่าและโสมจีน วีซ่า คอฟฟี่ กาแฟรสเข้มเต็มคุณค่า มีส่วนผสมจากสารสกัดจากธรรมชาติที่มีประโยชน์ พร้อมลุยทุกกิจกรรมในทุกๆวัน นูทรี สริม สุดยอดผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่ปลอดภัยยิ่งกว่า โดยสารสกัดจากธรรมชาติแท้ๆ ให้คุณได้มั่นใจได้ทุกวัน มาซี่แม็กด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพิเศษสำหรับสุภาพสตรี ที่นำสารสกัดจากธรรมชาติในถั่วเหลือง ตังกุย และเปลือกสน มารวมเข้ากับคอลลาเจน เพื่อให้คุณดูดีง่ายๆได้ทุกวัน ไอลดา โลกไม่เคยหยุดนิ่ง นวัตกรรมแห่งความงาม ยิ่งต้องไม่หยุดพัฒนา เราเชื่อในคุณค่าจากธรรมชาติ ที่นำไปสู่การปรนนิบัติความงามที่ไม่สิ้นสุด Perfect Primer Sunscreen อุดมไปด้วยสารสำคัญจากธรรมชาตินานาพันธุ์ ช่วยปกป้องผิวจากการทำร้ายของแสงแดด สะท้อนรังสี ยู วี ด้วยค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ผสาน primer และนวัตกรรมเนื้อครีม ช่วยทำให้รูขุมขนดูเล็กลง ให้ดูเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ มั่นใจพร้อมเผยผิวสวยตลอดวัน Luminous Serum อุดมไปด้วยสารสกัดบริสุทธิ์จากธรรมชาติ ลิโพเบลล่ากลาซิเออร์ น้ำแร่บริสุทธิ์จากเทือกเขาแอลป์ที่มีความสูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ให้ความชุ่มชื้นยาวนานอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมลดเลือนริ้วรอย มีสาร antioxidant จากดอกพญาเสือโคร่ง จัดการปัญหาผิวหน้าหย่อนคล้อยไม่เต่งตึง ผิวแลดูอ่อนเยาว์เป็นธรรมชาติ Miracle Treatment Mask ด้วยนวัตกรรมใหม่จากไฟโต อี เอส ซี เทคโนโลยี ช่วยปรับผิวให้ดูเนียนนุ่ม กระจ่างใส มีชีวิตชีวา เติมเต็มผิวที่เสื่อมสภาพให้แข็งแรงอย่างมีประสิทธิภาพ ได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ Perfect Cleanser ทำความสะอาดเครื่องสำอางได้อย่างหมดจด ด้วยเนื้อครีม นุ่ม อ่อนโยน พร้อมบำรุงผิวด้วยสารสกัดจากดอกเดซี่ และ Honey Extract ช่วยให้ผิวดูเรียบเนียน นุ่ม ชุ่มชื้น White Facial Foam เนื้อโฟมเนียนละเอียด อุดมไปด้วยคุณค่าจากสารสกัดธรรมชาติ ทำความสะอาดผิวได้อย่างล้ำลึกอ่อนโยน ขจัดปัญหาสิ่งอุดตัน อันเป็นสาเหตุของการเกิดสิวและริ้วรอย เผยผิวใหม่เปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ iBody ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขอนามัยส่วนบุคคล มอบสิ่งดีๆให้กับตนเอง ด้วยการดูแลอีกระดับที่คัดสรรพิเศษจากธรรมชาติ iDent ยาสีฟันสมุนไพร ผสมสารสกัดโสม ให้ฟันสะอาดล้ำลึก พร้อมกับการบำรุงที่ช่วยลดกลิ่นปากและอาการเสียวฟันทุกรูปแบบเพื่อสุขภาพ เหงือกและฟันที่แข็งแรงกว่า ทำให้ลมหายใจสะอาดสดชื่น เพิ่มความมั่นใจ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว อิมสปา ถ้าการผสมผสานของสารสกัดจากงาดำและวิตามิน อี จะคอยปรนนิบัติผิวพรรณของคุณให้นุ่ม ชุ่มชื้น กระชับ เรียบเนียน ดูกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ ไอเอิร์ธ นี่คือนวัตกรรมที่ถูกสร้างมาเพื่อดูแลธรรมชาติ เพื่อให้ผลผลิตได้งอกงามยิ่งกว่าที่เคย อะมิโนแม็กซ์ ไอยราอะมิโนแม็กซ์ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดของอาหารเสริมสำหรับพืช อัดแน่นด้วยอะมิโนคุณภาพสูงสุดจากฝรั่งเศสกว่า ยี่สิบ ชนิด ลดต้นทุน เพิ่มพูนผลผลิตให้พืชทุกชนิดแข็งแรง เวกเตอร์ พลัส ไอยรา เวกเตอร์ พลัส สารเร่งยอดอัจฉริยะที่ช่วยนำพาสารที่ผสมเข้าสู่ตัวพืช ให้ดูดซึมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน หนึ่ง นาที เพื่อเร่งประสิทธิภาพของยา ช่วยลดการใช้สารเคมี ปราบศัตรูพืช ลดความถี่ในการฉีดพ่นสารเคมีปราบศัตรูพืช และลดการระบาดของแมลง หนอน เพลี้ย เชื้อราได้อย่างเด็ดขาด